ตอนนี้เราอยู่กันในงาน Motor Expo ปี 2025 นะครับ ปลายปีทุกของทุกปีนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ Suzuki นะครับ ซึ่งคันข้างหลังผมเนี่ยมันโดดเด่นมากเลยนะสำหรับของบูธนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ้า Jimny เนี่ยแหละ แต่จะเห็นเป็นหน้าตาแปลกๆนะฮะ ก็คือเป็นการใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าบอกก่อนเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยตัวถังรถนะครับ ไม่ได้เป็นสเปคที่ขายในประเทศไทย แต่ที่อยากจะนำเสนอก็คือชุดแต่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Jimny นะครับ สเปคที่ขายในเมืองไทยเนี่ยไปแล้ว แล้วคุณอยากได้ชุดแต่งแบบนี้เนี่ย คุณสามารถซื้อได้กับทาง Suzuki Thailand ได้นะครับ เอามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วมันแตกต่าง แล้วทำให้มันโดดเด่นกว่า Jimny คันอื่นๆยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะ มาดูที่กระจังด้านหน้ากัน ผมว่ามันออกแนวแบบ American style นะ ถ้าในมุมมองของผมนะ American style เลยจะเป็นแบบโครเมียมเงาๆ แล้วเป็นเหลี่ยม แล้วสังเกตไหมว่า พวกด้านหน้าเนี่ยมันให้อารมณ์ให้มุมมองเนี่ยไปอีกแบบนึงเลยนะครับ กันชนหน้าก็เป็นแบบโครเมียมเงาแวบเลยเนี่ย ซึ่งผมว่านอกจากความเป็น American style แล้วนะ มันยังได้ในเรื่องของออกแนวแบบ พวกเศรษฐีดูไบตะวันออกกลางอาหรับอิมิเรตส์อะไรเงี้ยนะเขาจะชอบกันนะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกัน ใช่เลย อันนี้ สายตะวันออกกลางเลยกำลังเป็นที่นิยมและกำลังฮิตมากนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆล้อกระทะ แล้วเป็นโครเมียม แล้วเป็นฝาตบนะครับ แล้วก็ยางได้เป็นแบบยางออฟโรดด้วยนะครับ all terrain โอ้โห สไตล์นี้นะ ผมว่านะกำลังมาแล้วเหมาะกับประเทศไทยตอนนี้นะโดยเฉพาะในกรุงเทพนะ น้ำท่วมกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ รถพวกนี้เนี่ยมันความสูงมันสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามันจะจมน้ำง่ายนะครับ เอามาดูกันต่อมาดูกันต่อ อยากให้เห็นกันชนท้ายนะ ที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบออกแนวแบบ กึ่งกึ่งเรโทรอะนะครับ ซึ่งผมว่ามันให้อารมณ์แบบ รถพวกนี้นะ มันจะใช้คำว่า timeless อะก็คือมันไม่มีวันเบื่อ ไม่มีวันแก่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Suzuki Jimny ไปแล้ว อยากได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ พวกล้อ พวกกันชน หลังกันชนหน้ากระจังหน้าอะไรพวกนี้ครับ ติดต่อกับทาง Suzuki ได้เลยชุดแต่งแบบนี้เขามีขายอยู่ และเมื่อเรามาถึงบูธ Suzuki แล้วนะครับ รุ่นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเจ้าล่าสุดเนี่ยนะครับ Suzuki Fronx ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดที่ทาง Suzuki Thailand เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้แล้วเราก็เพิ่งไป test กันมานะครับ คุณแอมไปมาที่ประเทศลาวนะครับ จะเป็นยังไงก็ลองเข้าไปชมใน Casanova ได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แต่ว่าในงานเนี่ยก็คือถือว่าเป็น ตัวเด่นเลยล่ะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีที่เป็นเอามาตกแต่งหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น standard นะครับ ก็ลองมาดูนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นนะครับ ลองมาชมได้เป็นรถไซส์ขนาดกำลังกระทัดรัดนะครับ ใช้งานในเมืองเนี่ยสะดวกมากเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น รถที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 105 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรนะครับ มากับเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะนะครับ แล้วก็อันนี้พูดถึงในรุ่น GL นะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีในรุ่นที่เป็น Smart Hybrid ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น มีมอเตอร์มาช่วยด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะของ Mild Hybrid ใช้งานในเมืองได้สะดวกนะครับ หรือจะออกจากจังหวัดเนี่ยก็ขับดีนะ อันนี้ผมลองขับมาแล้วนะครับ ช่วงหลบช่วงล่างดีนะครับ อัตราเร่งเนี่ยถือว่าทันใจ ก็เรามาดูภายในของเจ้า Fronx คันนี้นะครับ ภายนอกเนี่ยคันนี้เป็นสีเบจนะครับ แต่ผมอยากให้ดูภายในนะ ดีไซน์เนี่ยสีแบบนี้ ผมว่ามันให้อารมณ์ที่แบบ มันก็ค่อนข้างจะ retro retro หน่อยนะครับ แล้วก็นี่เป็นลักษณะวัสดุแบบคล้ายๆกำมะหยี่อะแต่ว่าก็ต้องดูแลรักษาดีๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงที่ชอบทาครีมทาอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นรอยเป็นด่างได้ก็ไม่เป็นไร สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนภายในก็เป็น ลักษณะของรถ ไซส์กระทัดรัดนะฮะผมว่าอารมณ์มันก็คล้ายๆ Swift แหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีดีไซน์ที่แตกต่างขึ้นมานะครับพวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็เรายังคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ นะฮะ เบาะนั่งก็เป็นอันนี้เป็นคันนี้เป็นเบาะผ้านะคล้ายๆกำมะหยี่หน่อยก็นั่งสบายดีนุ่มๆนะครับ แต่ผมว่าเขารับไอ้ตัวรับหลังรองหลังเนี่ยดี นะครับ ก็ถ้าอยากจะมาลองนั่งลองชมเนี่ยก็คือมาชมที่งาน Motor Expo ได้เลยนะครับแล้วทาง Suzuki เนี่ยเขามีแคมเปญมีอะไรยังไงเนี่ยคุณลองมาถามทางที่ปรึกษาการขายเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู Suzuki Fronx ที่เขาตกแต่งในรูปแบบต่างๆนะครับ จะได้เห็นเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยทำได้หลายรูปแบบจริงๆนะครับ แล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวพาไปดูครับ อย่างที่บอกนะครับว่างานนี้เนี่ย Suzuki เขาเอาเจ้า Fronx เนี่ยมา ตกแต่งรูปแบบหลาย ๆ อย่างมากเลย ผมอยากให้เห็นคันแรกนะนี่คันนี้ มาในลักษณะของแคมปิ้ง มีอารมณ์ออฟโรดหน่อย ๆ ด้วยนะครับ ก็จะมีชุดแต่งเพิ่มเติมนะ ลองดูนะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะครับเนี่ยลิ้นหน้าตัวจะว่าอะไรตัวเสริมกันชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้มันดูบึกบึนมากเลยนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาใส่ ยาง ออฟโรดมาเลยเห็นไหม นะครับจริงๆแล้วแม็กเนี่ยมันก็เป็นแม็กแบบแม็กสปอร์ตนะแต่พอใส่ยางออฟโรดเนี่ยมันรถมันดูบึกบึนขึ้นเยอะมากเลยนะฮะมี อุปกรณ์ตกแต่ง accessory นะครอบกระจกมีทูลี่มี rack หลังคาจากเมื่อกี้รถ standard ที่ผมพาไปดูแล้วนะครับพอมาตกแต่งเป็นลักษณะของ camping ออฟโรดอะไรพวกนี้ โหมันได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะอีก feel หนึ่งเลยซึ่งผมว่ามีหลายคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นคันนี้เข้าไปนี่ผมอึ้งเลยนะคันนี้ก็คือ Suzuki Fronx นะครับที่ทุกคนเรียกมันว่า SUV แต่คันนี้ได้รับการ modify ปรับแต่งมาเป็นรถแข่ง circuit และก็ไม่ได้ว่าแค่แต่งมาโชว์นะเจ้า Suzuki Fronx คันนี้เนี่ยนะครับเขาเอามาดัดแปลงนะให้มันเป็นรถแข่งทางเรียบหรือ circuit เนี่ยแหละนะครับแล้วจะลงแข่งจริงๆนะไม่ได้มาแต่งโชว์เฉยๆนะครับซึ่งจะลงแข่งในรายการ IDEMITSU SUPER ENDURANCE THAILAND 2025 นะครับก็คือช่วงปลายเดือนนี้แหละนะครับ 18-20 ธันวาคมนี้ถึงเนี่ยที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ และแน่นอนที่สุดสำหรับบูธ Suzuki นะครับทุกท่านที่มางานไม่ว่าจะเป็น Motor Expo หรือ Motor Show อะไรพวกนี้นะครับจะต้องเห็นการตกแต่งของรถ1รุ่นซึ่งก็คือ Suzuki Carry ซึ่งเป็นรถบรรทุกเล็กนะครับ ดัดแปลงทำเป็นร้านขายของเป็นร้านบริการอะไรหลายๆอย่างเลยเราไปดูกันว่าปีนี้เนี่ย เขาจะเป็นร้านอะไรนะครับสำหรับ Suzuki Carry ไปชมกันครับและในปีนี้ Carry เรามากับดูคาติม <laughs> ดูคาติมนี่คือเป็นชื่อร้านเขานะครับแต่ว่าครั้งนี้เขาเอาตัวอย่างของ Carry ที่ดัดแปลงเป็นร้านขายไอศครีมนะครับมาให้ชมโหคันนี้สีสัน ดูสิ น่ารักมากเลยอะนะครับการตกแต่งนะทั้งการ wrap สติกเกอร์นะครับแล้วก็การดัดแปลงตัวกระบะท้ายนะให้เป็นร้านขายไอศครีมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนะขึ้นไปดูข้างบนเลยนี่เห็นไหมพื้นที่กระบะท้ายของ Suzuki Carry นะที่เขาดัดแปลงเป็นร้านขายไอศครีมนะครับทำหลังคาสูงได้นะครับเนี่ยมีพื้นที่สามารถมีลำโพงวิทยุมีเครื่องเสียงมีชั้นวางของเนี่ยการดัดแปลงนะสเปซแค่นี้นะดูสิ ทำซะแบบประเภทแบบวิข้างบนนี่ เปิดเป็นลิ้นชักด้วย ไอเดียคนตกแต่งอะดีนะครับดีมากๆเลยแต่ว่าก่อนที่จะไอเดียดีเนี่ยพื้นที่มันต้องได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะผมว่าสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจแบบค้าขายอะไรแบบเล็กๆนะที่เงินลงทุนไม่ต้องสูงมหาศาลเนี่ยผมว่าซื้อเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับไปเป็นลักษณะของใครแบบ food truck อย่างเงี้ยเหมาะมากเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับบูธของ Suzuki ซึ่งผมบอกแล้วนะว่าไฮไลท์เขาเด็กหลักเนี่ยก็คือตัวเด่นเนี่ยตัวขายด้วยพูดคำนี้ดีกว่าก็จะเป็นเจ้า Suzuki Fronx นะครับ SUV ขนาดไซส์กระทัดรัด ซึ่งผมพาไปดูเนี่ยเวอร์ชั่นการแต่งเนี่ยเขาตกแต่งหลาย ๆ รูปแบบแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจกับรถแข่งของเขาด้วยนะครับ Endurance นะครับเร็ว ๆ นี้อีกไม่กี่วันนี้เองนะฮะแล้วก็ยังมี Suzuki Carry ที่เขาแต่งด้วยไอติมนะสำหรับในบูธของ Suzuki นะครับในงาน Motor Expo ปี 2025 เนี่ย รถรุ่นต่างๆ ที่เขาทำการจำหน่ายอยู่เนี่ยนะครับเขามีแคมเปญพิเศษพิเศษอยู่แบบเยอะมากและน่าสนใจมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยลองเข้ามาชมได้นะครับ มีทั้ง Fronx นะครับ Swift เขาก็ยังขายอยู่นะ ขายดีด้วยเป็นรถที่ขับดีมากผมบอกกันเลย แล้วก็เจ้า Suzuki Carry นะครับ ยังไงเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Suzuki กันนะครับ